อันในรถนะ วางอยู่หม้องเดียวกันกับ
เอาเอาทั้งไงไปอย่างลงมา
บ่บ่บ่
ว่ารถเทียกผูกมันอยู่นี่ที่ระบาด เอาเสียกมาแกเอาเสียกมา เอาเสียกเอาเสียกมา เดี๋ยวเสียกมา คอนตีมันอยู่รถ ตรงล่างตัวนี้เขามา เขามาเปลี่ยนกันกับพี่
โอ้
บ้านเก่าขาม ผมน้องเนี่ย
เก่า เก่าขามทั้งไอ้น่าจะรวยทั้งน้ำเยิน
อ่าทั้งอ่าอำเภอเขือง
ฮะ
ทั้งอำเภอเขืองโรงเรียนเก่าขาม
โอ้
บางนั้นก็ได้เป็นคู่ไปแล้วบักอันตีพงล่าง
โอ้
ใครก็หมาตัวบอกผ่านเอานี่มาโหลด
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหม
สวัสดีครับ
โอ้ยมันเป็นแบบนี้เนาะ
โอดีเด้อแฟน โอ้ย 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 ละนางละนาง เหลียวบัดนี้แม่ผมเอ้ยฟังเดือญาติพี่น้องพ่อหรือแม่ไปก็ได้ หญิงหรือชายมาฟังผมได้จมนำในตอนนี้ บทกวีมาเลี้ยงลอยเป็นลำยาวเจ้าเอาใส่ล้อฟังย้อนบักความโมโหเฮ็ดให้โตเป็นคนชั่ว เมฆหมอกมัวในยามเศร้าเงาฝนสิพ้นผ่านมองสาขากิ่งกลางความสิดัง อายคะแนน ฝนตกแห้งเดือนเก็บคอยชาวนาคอยลืมไถวาน ผู้หน้าหนองอยู่เลาะบ้านเพิ่นมีกาได้หวานดำ หันมาทางไปกาพร้อมกับแม่สองคนเลยพี่น้อง มาเป็นตาสีโตนซื้อกระเดาดอกหนุนบาน พ้องบ่เป็นคนคาน โอ้ โอ้
เยี่ยม
โอ้ โอ้ โอ้
ใส่อีกนะใส่อีกนะ
โอ้ย โอ้โอ้